ครับสวัสดีครับ ตอนนี้ก็เวลา6 โมงเช้าเศษๆนะครับ ก็ปล่อยตัวนักวิ่งนะครับมินิมาราธอนนะครับกับ fun run นะครับ ครับมินิมาราธอนนะครับก็วิ่งระยะทาง10 กิโลเมตรนะครับ ส่วน fun run นะครับก็3 กิโลเมตรนะครับ อันนี้ก็เป็นภาพมุมสูงนะครับ จากโรงเรียนอนุบาลสว่างอารมณ์นะครับวิ่งผ่านไปจนถึง โรงเรียนมัธยมสว่างอารมณ์นะครับ ครับ วันนี้นะครับก็มีนักวิ่งนะครับประมาณ 1,300 กว่าคนเศษนะครับ ก็ ปล่อยมาเส้นทางนี้นะครับ ช่วงเวลานี้ก็ นะครับในชั้นบรรยากาศก็มีเมฆหมอกนะครับก็ทำให้การถ่ายภาพออกมาไม่ชัดนะครับ เพราะว่าการถ่ายด้วยโดรนนะครับเหมาะกับพื้นที่ หรือสภาพอากาศที่ เป็นแสงแดดนะครับถึงภาพจะออกมาสวยนะครับ ครับวันนี้ก็เป็นวันที่9นะครับเดือน10หรือตุลาคมนะครับปี2565นะครับ ส่วนตัวผมเองนะครับคือนนท์นะครับ ช่องแล้วแต่นนท์ Channel นะครับ ก็วันนี้นะครับได้ลงคลิปไปนะครับ หลายคลิปอยู่นะครับแล้วก็ ตั้งใจมาช่วยงานการกุศล ตรงนี้โดยเฉพาะเลยนะครับมาตั้งแต่ช่วงตี 4นะครับมาเตรียมงานนะครับ ก็ฝากติดตามรับชมนะครับจากการถ่ายคลิปนะครับลงในช่อง YouTube แล้วแต่นนท์ Channel นะครับ ครับวันนี้ก็เป็นโครงการนะครับวิ่งสร้างบุญนะครับคุณสร้างโดมนะครับ ก็เป็นโดมนะครับก็ เป็นหลังคา อาคารนะครับเพื่อให้เกิดการใช้งาน เป็นร่มเงาให้กับเด็กอนุบาลโรงเรียนสว่างอารมณ์นะครับ ครับแล้วก็ใช้กับ ประชาชนทั่วไปนะครับหรือกิจกรรมต่างๆนะครับ ก็สร้างไว้ที่โรงเรียนนี้นะครับ ครับจากนี้ก็ได้เชิญรับชมนะครับ เป็นภาพมุมสูงนะครับจากการถ่าย นักกีฬาวิ่ง มาราธอนนะครับ หรือ วิ่ง Run for Dome นะครับ เนี่ยครับก็เป็นบรรยากาศ นะครับถ่ายจากภาพมุมสูงนะครับ ครับก็การลงคลิปของผมนะครับก็จะลงอยู่ที่ช็อตละประมาณ5 นาทีนะครับ เพื่อให้การรับชม กระชับนะครับไม่ยาวเกินไปนะครับ ฝากรับชมด้วยนะครับ ช่องแล้วแต่นนท์ Channel นะครับแล้วก็มีคลิป เก่าๆต่างๆนะครับที่ทำมาตอนนี้ก็ประมาณ80คลิปแล้วนะครับ ฝากรับชมคลิปเก่าๆด้วยนะครับขอบคุณมากนะครับ ครับกดไลค์ใต้คลิปนะครับเพื่อให้กำลังใจในการทำงานนะครับ กดแชร์นะครับเพื่อบอกต่อนะครับเพื่อให้บุคคลอื่นนะครับได้รับรู้ของการทำคลิปช่องแล้วแต่นนท์ชาแนลนะครับ จากรูปแชร์นะครับไปทาง Facebook ก็ได้นะครับ แล้วก็กดติดตามนะครับเพื่อรับชมคลิปทุกครั้งที่ผมทำนะครับกดกระดิ่งนะครับเพื่อรับทราบคลิปเก่าๆจนถึงคลิปอนาคตต่อไปนะครับ ขอบคุณมากนะครับฝากรับชมต่อไปเลยนะครับสวัสดีครับ